สวัสดีครับ เข้าสู่การแนะนำผลิตภัณฑ์นะครับ ในเรื่องของอาหารเสริมนะครับ เราจะมาดูแลสุขภาพกันนะครับ ไม่ใช่ว่าเราดูแลของเราคนเดียวเท่านั้น ให้เราดูแลสุขภาพของคนที่เรารักด้วยนะครับ ผมจะพูดถึงนะฮะในเบื้องต้นแล้วเนี่ยนะครับ การกินใช้อย่างมีความสุขเนี่ยสุขภาพท่านต้องดีนะครับ เพราะฉะนั้นอาหารเสริมเนี่ยจะมีผลต่อการลดความเสี่ยงในการเกิดโรคนะครับ แล้วก็เสริมสุขภาพให้แข็งแรงนะฮะในสองประเด็นนี้ เรามาดูสาเหตุนะครับของการเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเนื่องจากร่างกายได้รับสารพิษนะครับ โดยที่ร่างกายไม่ต้องการนะฮะเห็นไหมฮะอย่างเช่นควันรถนะคะอย่างเช่นสารที่มีฝุ่นละออง หรือว่าที่ปะปนเปื้อนอยู่ในอาหาร อันนี้เป็นสารพิษที่ร่างกายไม่ต้องการแต่มันก็เข้าไป แล้วในกรณีที่เราได้รับสารอาหารน้อยเกินไปนะครับ กรณีนี้ก็ทำให้ร่างกายเราเจ็บป่วยได้ แล้วโรคที่เกิดมานะฮะโดยที่ไม่ได้เกิดจากเชื้อโรคนะฮะอันนี้เกิดจากอวัยวะภายในของเราเสื่อมถอย นี่ก็เป็นผลทำให้ร่างกายเราไม่ปกติสุขนะครับ เสื่อมสภาพถอยร่นลงไปเรื่อยๆ นี่ยังไม่รวมถึงการขาดการออกกำลังกายและความเครียดนะฮะซึ่งเป็นเรื่องของระบบประสาท แล้วเรามีเวลานะครับที่จะดูแลตัวเองและวิธีการป้องกันนะครับ อย่างเช่นผมแนะนำก่อนเลยนะครับ ซูเปอร์วิตเอ็มเนี่ยจะเป็นวิตามินรวมสำหรับคุณผู้ชายนะครับ เพราะว่าจะมีสารสกัดที่มีความจำเป็นสำหรับคุณผู้ชายเยอะมากนะครับทำให้ท่านแข็งแรงนะฮะดูแลตัวเองตรงนี้เนี่ยเป็นตัวแรกเลยนะครับสำหรับคุณผู้ชาย ถ้าตัวอื่นยังไม่ทานก็ไม่เป็นไร แต่ตัวนี้จำเป็นนะครับ ถ้าเรามองว่าสุขภาพความแข็งแรงเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับคุณผู้ชายนะครับ และดูสำหรับคุณผู้หญิง ซูเปอร์วิต ดับเบิลยู นะครับ เป็นสารสกัดเพื่อผู้หญิงโดยเฉพาะ โดยเฉพาะผู้หญิงเอเชียนะฮะในปริมาณและคุณค่าที่เหมาะสมกับคนไทยนะครับ อันนี้เดี๋ยวท่านศึกษาในรายละเอียดนะฮะ แต่จากการการันตีของบริษัท สอง ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวแรกๆเลยนะครับที่จะแนะนำนะฮะ ส่วนตัวนี้เนี่ยทำให้ความจำระบบประสาทการโต้ตอบนะฮะฉับพลันรวดเร็วประสาทดีนะฮะความจำดีนะฮะอันนี้ก็เหมาะสำหรับนักศึกษาหรือว่าคนที่ต้องใช้สมองเยอะนะครับ สมองเราก็จะไม่เหนื่อยล้าง่ายนะฮะ ส่วนคนที่ไม่ทานผักให้ดูตัวนี้เป็นหลักนะครับ เพราะอันนี้จะมีสารสกัดจากผักเกือบสิบชนิด และเป็นของดีๆทั้งนั้นเลยคุณภาพสูงมากนะครับ อันนี้จำเป็นนะฮะสำหรับคนที่ไม่ทานผักจะได้ไม่ขาดวิตามินเกลือแร่ แล้วก็สารต่างๆที่เกี่ยวกับร่างกายของเราต้องการนะครับ ก็มาดูสำหรับคนที่อยู่หน้าจอเยอะๆ เห็นไหมครับ แอล ซี วิต เนี่ยจะป้องกันเรื่องจอตาเสื่อมนะฮะ ต้อกระจกนะครับ แล้วก็ปัญหาสายตาอื่นๆอีก คนอายุ สี่สิบห้าสิบ จำเป็นแล้วนะครับ ถ้าทานไปเนี่ยนะฮะ ภายในหนึ่งเดือนเนี่ยไม่ต้องถึงเดือนนะ ประมาณสองสัปดาห์เนี่ย ตาเขาจะใส ลองดูนะครับ คุณพ่อคุณแม่ คุณตาคุณยายของเรานะครับ ที่มีความจำเป็นนะฮะ ก็จะต้องใช้สายตาบ้างนะ ลองให้ทานดูแล้วจะได้รับคำชื่นชมมากเลยนะฮะ น้ำมันจมูกข้าว น้ำมันรำข้าวเนี่ยนะฮะ เป็นตัวผลิตภัณฑ์ที่มีการแข่งขันในตลาดสูง ความจริงแล้วเนี่ย น้ำมันจมูกข้าวเนี่ยเข้าไปลดคอเลสเตอรอลเป็นหลักนะครับ ไม่ได้ไปรักษามะเร็ง หรือว่ารักษาโรคอะไรตามที่เขาโฆษณากันนะฮะ แล้วที่สำคัญคือต้านอนุมูลอิสระ ช่วยชะลอความเสื่อมถอยของเซลล์ ความเสื่อมถอยของเซลล์เนี่ย ถ้าเกิดว่าเกิดขึ้นมากๆนะครับ จะทำให้ร่างกายเราเสื่อมถอยเร็ว ก็คือแก่เร็วนะฮะ แล้วก็มีกรดอะมิโน กรดไขมันจำเป็นนะฮะ เยอะมากนะฮะ ในน้ำมันจมูกข้าวนะครับ ลองศึกษาเพิ่มเติมนะครับ รายละเอียดทางวิชาการในแคตตาล็อกมีให้เยอะมากเลย เรามาดูตัวนี้ แอล ที อะนีน สำหรับคนที่อยากจะหลับลึกๆ บางคนเนี่ยทานยานอนหลับไปก็หลับไม่ลึก แต่บางคนเนี่ยหลับลึกเหมือนนั่งสมาธิ เพราะนั้นตื่นขึ้นมาเนี่ยร่างกายจะมีพลังจิตใจแจ่มใส แอล ที อะนีน ช่วยได้นะครับ เป็นระบบหนึ่งที่ทำให้ระบบประสาทของเราได้พักผ่อนอย่างจริงจังนะครับ เรามาดูตัวนี้ อี จี ซี จี เนี่ยช่วยเร่งการเผาผลาญนะฮะ แล้วก็ป้องกันมะเร็งนะฮะ แล้วก็ลดไขมันในเลือด ช่วยในเรื่องของการลดเส้นเลือดอุดตันนะฮะ แล้วก็อนุมูลอิสระ สารต่อต้านมะเร็งสูงที่สุดนะครับ ชาเขียวนี้ให้ให้ดูให้ดีนะในเรื่องนี้ นอกเหนือจากการควบคุมน้ำหนักเร่งเผาผลาญแล้วยังป้องกันมะเร็งได้ดีด้วย ดูตัวนี้นะฮะ น้ำมันปลาเนี่ย ผมจะพูดควบกับพิมโรสนะฮะ สองอันนี้นะฮะ ถ้าใช้กับแคลเซียม ช่วยในเรื่องของปวดข้อปวดเข่าปวดหลังกระดูกเสื่อมเข่าเสื่อมนะฮะ แต่ถ้าพิมโรสอย่างเดียวเนี่ยช่วยความชุ่มชื้นของผิวนะฮะ แต่น้ำมันในพิมโรสเนี่ยนะครับ ช่วยทำให้เกิดสารหล่อลื่นตามหัวเข่านะฮะ อันนี้ช่วยได้เยอะทั้งน้ำมันปลาและพิมโรสนะครับ เรามาดูตัวนี้นะฮะ น้ำทับทิมเนี่ยเป็นสินค้าขายดีอันดับหนึ่งของกิฟฟารีน ถามว่าทำไมถึงเป็นเช่นนั้น เพราะว่าคนเราเนี่ยนะครับ ยิ่งอายุมากนะครับ ก็จะมีสิ่งต่างๆเข้าไปเกาะในผนังเส้นเลือด อย่างเช่นไขมัน หรือว่าหินปูนนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราไม่รู้ว่าใครมีเกาะมากเกาะน้อย แต่น้ำทับทิมเป็นสารสกัดที่ทำให้ตรงนี้โฟลว์ขึ้นมาได้นะฮะ ช่วยในการทำให้เส้นเลือดเนี่ยมีการล้างไขมันที่อุดติดเข้าไปในหนึ่งปีนะครับ ถ้าท่านทานตลอดทั้งปีเนี่ย จากการที่วิจัยมาแล้วเนี่ยนะฮะ คนที่ทานหนึ่งปีจะลดลงไปประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นหลังจากหนึ่งปีท่านทานไปเรื่อยๆ เกิดการอุบัติในเรื่องของหัวใจวาย เส้นเลือดตีบเนี่ยจะไม่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเรื่องอัมพฤกษ์อัมพาตก็จะไม่เกิดขึ้น นอกจากนั้นแล้วเนี่ยเป็นสารต้านอนุมูลอิสระอย่างสูงนะครับ เพราะฉะนั้นผิวพรรณเราจะสวยงามนะฮะ เซลล์ต่างๆไม่ตายเร็วนะครับ ตรงนี้เนี่ยทั้งลดไขมันในเลือดแล้วก็สร้างความสวยของผิว ก็ทำให้เป็นผลิตภัณฑ์ที่ขายดีอันดับหนึ่ง ที่สำคัญที่สุดคืออร่อยจริงๆนะครับ แม้จะมีทับทิมเม็ดซึ่งมีคุณสมบัติไม่แพ้กัน แต่ในเรื่องของการจำหน่ายแล้วเนี่ยความอร่อยนะครับทำให้ยอดจำหน่ายสูงสุดจริงๆนะครับ ลองซื้อมานะครับ แต่ยังไงต้องแช่ตู้เย็นนะครับ เปิดแล้วแช่ตู้เย็นทันทีนะฮะ เพราะว่าไม่มีสารกันบูด อันนี้ ลดความเสี่ยงมะเร็งโดยตรงเลย เคอร์คูมา ซี อี เนี่ยฮะอาจจะมีวิตามิน ซี และวิตามิน อี นะฮะในช่วยเรื่องของระบบทางเดินอาหารด้วยนะครับหลอดเลือดหัวใจด้วยเพราะฉะนั้นคนที่ท้องอืดนะฮะเคอร์คูมา ซี อี ช่วยได้เยอะนะครับแล้วก็ คนที่กลัวในเรื่องของมะเร็งนะฮะตรงนี้ยับยั้งมะเร็งได้หลายอย่างนะฮะโดยเฉพาะมะเร็งต่อมลูกหมากมะเร็งตับนะครับแล้วก็มีมะเร็งเต้านมลองศึกษาเพิ่มเติมนะครับรายละเอียดทางวิชาการค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่า ได้รับการรองรับจากอย.แล้วนะครับ อันนี้เบาหวานฆาตกรเงียบนะฮะ เป็นเรื่องสำคัญจริงๆครับสำหรับผู้ใหญ่ที่เป็นเบาหวานนะครับเป็นสารสกัดจากใบบัวบก อันนี้จะทำให้เส้นเลือดที่อุดตันเนี่ยนะฮะได้ขยายตัวเพราะฉะนั้นก็จะไม่บวมนะฮะแล้วก็ทำให้ระบบประสาทของเราเนี่ยไม่ชามีสารต้านมะเร็งลำไส้ใหญ่นะที่สำคัญคือทำให้เส้นเลือดกระแสเลือดเราหมุนเวียนได้ดีนะครับเหมาะกับคนที่เป็นเบาหวานอย่างยิ่งนะครับ กาวเครือแดงผมจะพูดไปควบคู่กับกาวเครือขาวนะฮะกาวเครือแดงเนี่ยเรียกความเป็นหนุ่ม กาวเครือขาวนะครับ จะคืนความเป็นสาว เห็นไหมครับคุณสมบัติเนี่ยจะมีลักษณะในทางเดียวกันนะครับก็คือพอเรียกความเป็นหนุ่มเนี่ยคล้ายๆกับเป็นน้องๆของไวอาก้าเพราะนั้นก็จะชะลอความแก่ดูแลเรื่องหัวใจป้องกันความจำเสื่อมกระปี้กระเป๋าผิวพรรณผ่องใส นะฮะเห็นไหมก็เรียกความเป็นหนุ่มสำหรับคนที่เริ่มรู้สึกว่ามีความชราเข้ามาเยือนนะฮะ ส่วนอันนี้นะครับคืนความเป็นสาวก็จะเป็นคนรุ่นที่มีอาการวูบวาบ อยู่ในระหว่างการใกล้วัยทองนะฮะพอคืนความเป็นสาวก็ จะเริ่มรู้สึกกระปี้กระเป๋าแล้วก็ ไม่เกิดความหงุดหงิดนะฮะนอกจากนั้นก็ยังมีการดูแลเรื่องกระดูกพรุนเรื่องโรคหัวใจนะฮะแล้วก็เรื่องไขข้ออักเสบเห็นไหมฮะคุณประโยชน์เยอะนะครับตรงนี้อย่ามองด้านเดียวนะครับ ท่านเห็นภาพนี้อาจจะฉุกคิดอะไรบางอย่างนะครับว่าทำไมคนไทยตอนแก่ต้องหลังโกงเหรอจริงๆไม่ใช่หรอกครับหลังโกงเนี่ยเกิดปัญหาเรื่องของร่างกายขาดแคลเซียมนะครับ เกิดมาตอนไหนเกิดตั้งแต่ตอนวัยสาวหรือว่าวัยเด็ก เพราะฉะนั้นเนี่ยทางสาธารณสุขเนี่ยนะกำหนดมาเลยว่าแคลเซียมสำหรับความต้องการของร่างกายเนี่ย เด็กอายุ หนึ่งถึงสิบ ปีเนี่ยที่แปดร้อยมิลลิกรัม นะฮะถ้าเปรียบไปแล้วก็คือนมประมาณ สองถึงสาม แก้วส่วนวัยรุ่นเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย มิลลิกรัมเปรียบไปแล้วก็คือนม สี่ถึงหก แก้ว นมคุณภาพนะครับไม่ใช่นมน้ำใสๆนะครับ แล้วถ้าผู้ใหญ่อย่างเช่นคนที่อายุ ยี่สิบ กว่าขึ้นไปแล้วเนี่ยนะครับก็จะเป็นอยู่ประมาณสัก แปดร้อย มิลลิกรัมนะก็เท่ากับเด็ก ส่วนสตรีมีครรภ์ ต้อง หนึ่งพันสองร้อย นะครับเพราะว่าต้องมีส่วนที่ไปเจือจานให้กับ เด็กในท้องด้วยเห็นไหมครับ เราไม่ได้ทานนมกันวันละ สี่ถึงหก แก้วนะครับ เพราะฉะนั้นภาวะโรคกระดูกต่างๆเนี่ยจะเข้าหาเราได้ตอนที่เราเป็นผู้ใหญ่ ตอนที่เราเป็นผู้ชรานะครับ ก็จะเกิดหลายๆโรคขึ้นมานะครับ ในการที่ร่างกายได้รับแคลเซียมไม่พอ อย่างเช่นโรคกระดูกพรุน โรคกระดูกบาง ถ้าพรุนหรือบางเห็นไหมในภาพกระดูกนะฮะในเชิงกรานเราเนี่ยมีโอกาสหักได้อย่างนั้นจริงๆนะครับ แล้วหักแล้วเราเดินไม่ได้ นะหรือแม้แต่ข้อเข่าหัวเข่านะครับ หรือกระดูกต่างๆเนี่ย ถ้ามันเปราะบางเกิดได้รับการกระแทกกระทบกระทั่งขึ้นมาเนี่ย ก็หักเร็วหักง่ายกว่าคนอื่น เพราะฉะนั้นทำให้มวลกระดูกเราแน่นนะครับ ไปตรวจวัดมวลกระดูก แล้วทานแคลเซียมนะครับ ให้เพียงพอกับการไปเสริมสร้างความหนาแน่นของมวลกระดูก ถ้าตอนนี้เรามวลกระดูกบางหรือไม่แน่ใจนะฮะ ให้ทานในปริมาณมาตรฐาน อาจจะวันละ แปดร้อย มิลลิกรัม เราทานอาหารอยู่แล้วอาจจะได้ ร้อย สองร้อย นะครับ ทานไปวันละ หนึ่ง เม็ด แคลเซียมดีแม็กเนี่ยนะฮะ ทำให้เราทานเนี่ย หนึ่ง เม็ดมี หกร้อย มิลลิกรัม ทานวันละเม็ดก็พอนะฮะ ก็คงจะตามนั้นนะครับ ส่วนปวดข้อปวดเข่าเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของน้ำมันปลาแล้วก็พิมโรสนะครับ ลองศึกษาตรงนี้เพิ่มนะครับ ก็มาดูในในส่วนของในเรื่องที่ยังไม่ได้พูดก็จะเป็นตัวนี้นะฮะ ซุปสกัดเป่าฮื้อเนี่ยนะครับ เป็นหอยเป่าฮื้อนะครับ ถามว่าหอยเป่าฮื้อเนี่ยมีอะไรดี มีนี่เลยครับ เป็นคอลลาเจนจากทะเล ซึ่งหาไม่ได้มากขนาดนี้กับการสกัดจากสิ่งอื่นเลยนะครับ เราอาจจะเห็นซุปไก่บ้าง เห็นอย่างอื่นมาบ้าง แต่ไม่มีทางที่จะเทียบกับสารสกัดจากหอยเป๋าฮื้อเลย นะครับ เพราะเป็นฟาร์มที่เลี้ยงนะ อย่างบริสุทธิ์นะครับ ตรงนี้สกัดมาแล้วเนี่ยหนึ่งขวดนะครับ ก็สามารถที่จะทานได้หนึ่งวันนะครับ หนึ่งวัน หนึ่งขวดหรือสองขวด แล้วแต่ปริมาณที่ต้องการนะครับ นอกจากว่าจะทำให้โรคหัวเข่านะฮะหายแล้ว ก็ยังทำให้มีสารหล่อเลี้ยงนะฮะในดวงตานะฮะทำให้ดวงตาของเราเนี่ยมีวุ้นเพิ่มขึ้น และที่สำคัญก็คือผิวเราจะสวย เพราะว่าเป็นคอลลาเจนเข้าไปเสริมสร้างทุกส่วนนะทั้งข้อต่อของกระดูกอ่อนนะฮะทั้งคอลลาเจนที่อยู่ใต้ผิวนะฮะตรงนี้ก็ ผมพูดมาถึงตรงนี้เนี่ยก็จะเหลือแต่สินค้าอีกหลายๆตัวที่จะเข้าไปบำรุงสุขภาพนะครับ แต่ก็จะกล่าวให้เป็นในๆเนี่ยเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ